สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็ เป็นเส้นทางที่เรา มา ส่งหมูกระทะเป็นประจำครับ ที่อาบูด้ามาประจำ แทบทุกวันแต่วันนี้ไม่ได้อาบูด้ามาครับฝนลง ตั้งแต่เช้าเราก็เลยหยุดมารถเปล่าครับเอาหมูมาส่งเฉยๆ ก็เนี่ยครับที่ ผมบอกว่าเผื่อมีโอกาสนะครับ ที่จะมาเที่ยวหาชัยพลอะไรเงี้ย ก็จะมีครับบรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศแบบเนี้ย สถานที่ ใกล้ๆกับที่ชัยพลอยู่ครับตรงนี้เขาเรียกทางมหุปตาดครับผม มหุปตาดครับส่วนชัยพลก็อยู่ ห่างไปประมาณ 6-7 กิโลครับจากที่นี่นะครับ จากแหล่งท่องเที่ยวแต่บูด้ากันมาทุกวันครับแทบทุกวันนะฮะที่มีการสั่งหมูกระทะครับผม ถ้ามีสั่งหมูกระทะในบูด้าจะมาทุกวัน ก็จะมา ส่งหมูกระทะครับผมอะ ทุกวันครับผม ชัยพลมาแถวนี้2 ครั้งแล้วครับ ส่วนชัยพลมา2 ครั้งผมพามาส่ง2 ครั้งแล้วพาขึ้นรถ เล่นนะครับขึ้นรถเล่นนะ พามาขึ้นรถเล่นครับ ให้ที่บอกว่าเพื่อความเคยชินนะฮะเพื่อความเคยชินในการขึ้นรถ เราจะได้ไม่กลัวเวลาเราพาไปไหนหรือว่าเราพาออกงานนะ ก็เนี่ยครับ เอาไว้ เชิญชวนพี่ๆน้องๆพ่อแม่ FC นะครับ FC ชัยพลนะฮะเนี่ยครับก็เผื่อได้มา เที่ยวครับพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยครับก็ว่ากันไปนะครับ